ก็สวัสดีครับ นี้เรามาดูวิธีการ แฟลชเครื่องปลดล็อกเครื่องรายเดือนนะครับ คือตัว Samsung นะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคก็จะเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ในวิดีโอนี้ผมจะ ไม่ทำการลบ อาร์ พี เอ็ม บี นะครับว่า แต่เราจะใช้คำสั่งเป็นการ remove เค จี แทนนะครับสำหรับ Samsung ตัวนี้ก็เปิด unlocktool ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ ศูนย์ สอง นะครับ เอ ศูนย์ สอง นี้จะเป็น ยู สอง นะครับ ก็มาหน้าต่างที่หน้าต่าง Samsung นะครับ มาที่หน้าต่าง Samsung แล้วก็เลือกตรงรุ่นเลยนะครับ เอ ศูนย์ สอง ครับ เอ ศูนย์ สอง ตัวนี้ที่ remove ผ่านตัวนี้ได้ก็จะมีพวก เอ ศูนย์ สอง เอ สิบ เอส เอ ศูนย์ สาม เอส นะครับ เอ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ศูนย์ หนึ่ง คอ เอ สิบสอง ครับ เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ ยี่สิบสอง ครับ เอ สามสอง ห้า จี เอ สามหนึ่ง พวกนี้นะครับ เอ สี่หนึ่ง พวกนี้ ก็คือตระกูล เอ็ม ดี เค นะครับ เราจะใช้คำสั่ง boom เค จี off นะครับ เราจะปิด เค จี ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะปิด เค จี ก่อนนะครับ ปิด เค จี ก็คือใช้คำสั่ง boom เค จี เลยครับ ตัวเครื่องแล้วก็ใส่แบตนะครับ จิ้ม test point ครับ ที่เครื่อง connect ครับ ตัวนี้จะทำงานแทนการลบ อาร์ พี เอ็ม บี นะครับ เพราะว่า จะทำงานเร็วขึ้นนะครับ เครื่องก็จะทำงาน การทำงานเราจะเร็วขึ้น เพราะลบ อาร์ พี เอ็ม บี ก็คือจะช้านะครับ อันนี้คือ change เค จี เรียบร้อยนะครับ สถานะ เค จี จะเป็น complete นะครับ หลังจากนั้นไปที่หน้าต่าง Media Tag เลยครับ มาที่ Media Tag เลย เพื่อจะทำการแฟลชไฟล์กดนะครับ Media Tag แล้วก็ เอ็ม ดี เค Universal นะครับ คลิกขวา Load Scatter ก็เลือกไฟล์ Scatter ไฟล์แฟลชไฟล์ปลดล็อกนะครับ ที่เราจะแฟลช ก็คือเป็นไฟล์ปลดนะครับ แล้วก็สั่งแฟลชได้เลยนะครับ สั่งแฟลชเช่นเดิมครับ กดปุ่ม จิ้ม test point เสียบสายครับ โอเค ก็ขั้นตอนนี้ก็รอจนกว่าจะแฟลชเสร็จนะครับ รอจนกว่าเครื่องโปรแกรมจะทำการแฟลชไฟล์กดเสร็จ ครับ หลังจากแฟลชไฟล์เสร็จนะครับ หลังจากแฟลชไฟล์เสร็จ เราก็จะทำการ unlock bootloader ตามนะครับ ก็คือถอดสายถอดแบตก่อนนะครับ ก็ หามันล็อก บี แอล ครับ ก็กด จิ้ม test point ครับ เสียบสาย เครื่องบางตัวอาจจะอาจไม่ต้องจิ้ม test point นะครับ เพราะว่าบางตัวก็กด volume บวกลบหรือเสียบสายเฉยๆก็จะ connect ได้นะครับ แต่ตัวไหนที่ connect ยากเราก็จิ้ม test point ได้ครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นครับ นี่ก็สามารถเปิดเครื่องได้เลยครับ โอเค ครับ ก็เปิดเครื่องครับ ก็ test เครื่อง activate เครื่อง เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการปลดรายเดือน Samsung นะครับ